สวัสดีค่ะทุกคน มาทักทายกันแบบนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเขตกรุงเทพเหมือนเดิม เอาคลิปรถไฟความเร็วสูงมาฝากเล็กๆน้อยๆพอให้หายคิดถึงไปพลางก่อนนะคะ อย่างที่เคยบอกไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้งานกำลังยุ่งมาก ใครที่รอชมอัปเดตโครงการรถไฟความเร็วสูงนอกพื้นที่ก็รอไปก่อนนะ นันนี่สัญญาว่าเดือนหน้าจัดเต็มให้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นันนี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และคอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจก่อนนะ หรือถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดขอบคุณให้กำลังใจได้เลยจ้า สำหรับพี่ๆท่านใดที่กดให้ตังมาแล้วนันนี่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะมาค่ะทุกคน วันนี้นันนี่พามาอัปเดตหนึ่งในจุดก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ที่กำลังก่อสร้างอยู่ในเขตกรุงเทพเป็นจุดแรกค่ะ และน่าจะเป็นอีกจุดที่เพื่อนๆถามถึงกันมาเยอะมาก วันนี้นันนี่พามาอัปเดตแล้วนะคะ จริงๆแล้วจุดนี้ก็เคยพามาแล้วแหละครั้งหนึ่งตอนที่เริ่มเคลียร์พื้นที่ใหม่ๆ งั้นวันนี้ก็ถือซะว่าพามาอัปเดตความคืบหน้าก็แล้วกันนะจุดที่พามาชมในวันนี้คือจุดเริ่มต้นของสัญญาที่ สี่ขีดสอง ค่ะทุกคน โดยจุดเริ่มต้นสัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนครจะอยู่ที่กิโลเมตรที่ สิบห้าบวกสองศูนย์เจ็ด บริเวณด้านหน้าบริษัทท่าอากาศยานไทยสำนักงานใหญ่ ตรงข้ามกับท่าอากาศยานดอนเมือง ก่อนถึงสถานีรถไฟดอนเมืองเดิมประมาณ หนึ่งร้อย เมตรค่ะซึ่งจุดนี้จะเป็นรอยต่อระหว่างสัญญาที่ สี่ขีดสอง กับสัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงดอนเมืองถึงบางซื่อนั่นเอง ทุกคนคะวันนี้นันนี่พาเดินสำรวจแบบยาวๆเหมือนเดิมค่ะ มาตอนเที่ยงๆอยากจะบอกว่าลมแทบจับ ข้าวก็ไม่ได้กิน <laughs> ใจมันรักเนาะ ถ่ายอะไรให้เสร็จก่อนค่อยไปหากินก็แล้วกันค่ะ โดยในคลิปนี้นันนี่เริ่มถ่ายจากจุดเริ่มต้นสัญญาบริเวณด้านหน้าทอทสำนักงานใหญ่ จริงๆแล้วเดินมาจากสถานีดอนเมืองสายสีแดงเลยนะคะเนี่ย จากนั้นจะเดินสำรวจเลียบไปตามแนวรถไฟเดิมค่ะ ก็จะเห็นมีร่องรอยงานเคลียร์ลิงเตรียมพื้นที่ก่อสร้างเรียบร้อย อีกอย่างจุดนี้ก็เพิ่งจะทำการรื้อย้ายท่อก๊าซธรรมชาติเก่าออกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยแหละว่าทำไมไม่สร้างสักที เข้าใจได้ค่ะว่าจุดนี้ต้องเคลียร์ลิงหลายอย่างออกจากพื้นที่พอสมควร และเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็น่าจะเริ่มลงเข็มก่อสร้างกันได้เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวนันนี่จะพามาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้นันนี่พาเดินถึงไหนแล้วคะ เมาไปเมามายาวเลย <laughs> หลังจากที่พาเดินสำรวจเลียบตามแนวทางรถไฟเดิมก็น่าจะเป็นกิโลได้อยู่นะคะ หลังจากนั้นก็มาสิ้นสุดที่บริเวณจุดตัดรถไฟซุ้มกำแพงเพชรหกค่ะทุกคน โดยจุดสุดท้ายอยู่แถวสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองค่ะ เดินไม่ไหววันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปชมแบบยาวๆเลยค่ะ เห็นพูดแบบนี้แล้วคลิปยังไม่จบนะคะ อย่าเพิ่งกดข้ามนะ <laughs> เหมือนเดิม หลังจากที่พูดคุยกันมาเยอะแล้ว ทีนี้มาฟังรายละเอียดของสัญญากันต่อค่ะ จุดก่อสร้างกิโลเมตรที่ สิบห้าบวกสองศูนย์เจ็ด ช่วงดอนเมือง เป็นจุดเริ่มต้นงานก่อสร้างของสัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนคร หนึ่งในงานก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนค่ะ สัญญาที่ สี่ขีดสอง มีระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสามจุดห้าห้า ไมล์ งานโครงสร้างคานทางวิ่งจะเป็นแบบยกระดับตลอดแนว พร้อมงานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับระบบไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีงานอื่นๆที่จำเป็นเช่นงานระบบระบายน้ำ งานรื้อย้ายรางเก่าและระบบสาธารณูปโภคต่างๆค่ะ สัญญาที่ สี่ขีดสอง ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยบมจ. ยูนิค เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น ปัจจุบันณเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการคืบหน้าไปแล้วประมาณ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าสัญญานี้ก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปมากเท่าไหร่ค่ะ จริงๆแล้วก็เพิ่งลงนามก่อสร้างไปเองเนาะ ตอนนี้เครื่องจักรเลยต้องไปลงจุดที่พร้อมก่อนนั่นก็คือปลายสัญญาช่วงนวนครก่อนค่ะ ซึ่งขณะนี้ที่นวนครก็ได้เริ่มงานเสาเข็มไปบ้างแล้ว ส่วนจุดที่นันนี่พาทุกคนมาชมในวันนี้ก็มีการเคลียร์ลิงก์พื้นที่เตรียมก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยเหมือนกัน คาดว่าก็น่าจะเริ่มลงเสาเข็มได้เร็วๆนี้ค่ะ ยังไงก็ต้องรอสัญญาข้างๆอยู่แล้วเนาะ <laughs> พวกเราก็อดทนรอกันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนันนี่จะหาเวลามาอัปเดตให้ชมอีกเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะนี่ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และมาคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจได้นะ นันนี่สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเหมือนเดิมค่ะ ส่วน อี พี หน้าพาออกต่างจังหวัดตามที่สัญญาไว้อย่างแน่นอนจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บาย